กลางเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายมีเจ้ากระรอกน้อยชื่อว่าจ๊อบอาศัยอยู่ในสวนสาธารณะจ๊อบเป็นกระรอกที่ขยันซนและจิตใจดี วันหนึ่งขณะที่จ๊อบกำลังมองหาถั่วบนทางเท้า เขาก็พบกับเหรียญทองคำเงาวับตกอยู่ตรงหน้า จ๊อบ เสียงคิดเศร้า โอ้โหมันสวยจังเลย หรือเราควรเก็บไว้ดีนะ นกพิราบ เหรียญนั่นอาจมีเจ้าของนะจ๊อบลองไปส่งที่สถานีตำรวจดีไหม จ๊อบ แต่มันดูมีค่าเหลือเกิน ถ้าเป็นของเราคงซื้อถั่วได้เป็นถุงเลย จ๊อบลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายเสียงในหัวใจก็พูดขึ้น จ๊อบ มุ่งมั่นเศร้า เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยหัวใจที่กล้าหาญจ๊อบนำเหรียญไปมอบให้ตำรวจนายหนึ่งชื่อว่าลุงดม ตำรวจดม ขอบใจเจ้ากระรอกน้อยนี่คือเหรียญที่คุณยายคนหนึ่งทำหล่นไว้เธอกำลังหามันอยู่เลย คุณยาย ขอบใจหนูนะจ๊ะหนูเป็นกระรอกที่ซื่อสัตย์ที่สุดเลย คุณยายยื่นถั่วคั่วหอมๆให้จ๊อบหนึ่งถุงใหญ่ แม้จ๊อบจะไม่ได้เก็บเหรียญไว้เองแต่เขาได้รับสิ่งที่มีค่ากว่านั้น คือความสุขที่ได้ทำสิ่งถูกต้องและถั่วหอมๆเต็มสองมือ ในเมืองหลวงอันวุ่นวายยังมีกระรอกตัวเล็กๆที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ และนั่นคือพลังของความซื่อสัตย์ เสียงเด็ก แล้วเด็กๆล่ะถ้าเจอของที่มีคนทำหล่นไว้จะทำยังไงดีนะ?